เอาละสวัสดีครับ คลิปนี้ก็ยังคงเดินทางต่อนะครับ จากคลิปที่แล้วนะ กำลังไปขอนแก่นนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นเขานะครับ อยู่แถว อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ คราวที่แล้วรีวิวยางใหม่ไปนะครับ คลิปนี้มารีวิว ชิวหน้าใหม่กันบ้างดีกว่านะครับ ใส่มาสักพักแล้วนะครับ ก่อนเดินทาง ชิวตัวนี้ จะเป็นของZ900 ตัวเก่านะครับ ตัวชมเก่าชมแรกนะครับฝังมาผิดนะ หน้ารถแช่ขวานะครับ แซงไปก่อน ขับช้าแล้วจะมาวิ่งขวาทำไมก็ไม่รู้นะ เหยียบแซงซ้ายไปก่อน ขอปรับกระจกนิดหนึ่งนะครับ ยังไม่มองไม่ค่อยเห็น สงสัยตอนจอดอาจจะมีใครมา ชนกระจกรถหรือเปล่าไม่รู้นะ มองไม่ค่อยเห็นข้างหลังนะ ข้างหน้าก็น่าจะเดินทางกลับบ้านเหมือนกันนะ ทักทายหน่อยนะครับ ไม่จะเป็น CBR 500นะ ติดกล่องหลังด้วยนะครับ ก็ทักทายกัน ตามมารยาทนะครับ เป็นมารยาท ตอนผมขี่แรกๆเดินทางครั้ง กลับบ้านครั้งที่แล้วก็ เจอทักทายตลอดทางเหมือนกันนะครับ ก็มีทั้ง 650 นะทั้ง 900 เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเจอ 650 ก็เยอะนะครับ เขาก็มีพยักหน้าให้บ้างยกนิ้วให้บ้างนะครับ ตัวนิ้วโป้งนะครับ มีแค่นิ้วอื่นนะครับ ยกให้ถูกนิ้วก็ได้ เดี๋ยวเป็นเรื่อง ก็พูดถึงชิวตัวนี้นะครับ ของเดิมมันจะ ต่ำกว่านี้เยอะนะครับ ของเดิมติดแล้วตัวนี้จะสูงขึ้น กำลังจะ ขึ้นเขาอยู่นะครับ ข้างหน้า อาจจะเป็นช่วงโค้งยาวๆนะ ทำถนนใหม่นะเมื่อก่อน ถนนมันแคบกว่านี้ นะครับเป็นเลนสวนนะครับ แล้วก็โค้งมันก็จะแคบกว่านี้เยอะ ตอนนี้เขาทำใหม่ขยายถนน เพิ่มทั้งความกว้างแล้วก็ ทำให้ โค้งมันยาวด้วยครับโค้งจะหักแค่นิดเดียวเองเมื่อก่อนนี่โค้งหักศอกเพียบเลย นี่มันก็อันตรายครับตอนนี้มันก็ดีขึ้นเลย แต่ก็เสียดายหน่อยที่ไม่มีโค้งให้เล่นนะครับเพราะว่า มันเบี่ยงนิดเดียวเอง แต่ก็ได้ความปลอดภัยนะครับ ถ้าไม่ขับเร็วเกินไปนะ จะเห็นแบบโค้งไม่ค่อยนี้แล้วขี่เร็วกันยังไงก็อันตรายอยู่ดีนะ พูดถึงชิวนะ ชิวเดิมติดรถตัวเนี้ย ตอนที่เดินทางครั้งที่แล้วอ่ะ เอาถ้าปวดคอแล้วก็ต้องต้านลมตลอดเวลานะ เพราะชิวเดิมเนี่ยลมมันจะตัดลมไม่ได้โดน ลมเนี่ยเข้าปะทะเต็มหน้าหมวกเต็มๆเลยนะครับเคย ตอนขี่เนี่ยเคยเอามือรองแบบ จับดูลมนะครับว่าลมมันโดนตรงไหนนะ ไล่ๆมาจนถึง หมวกกันน็อกเรานะ โดนตรงประมาณ ตรงช่วงคางนะครับ คือการลมได้แค่ถึงแค่ช่วงคางเท่านั้นเองช่วงคางหมวกนะ เท่ากับว่าโดน ชิวหน้าหมวกเต็มๆเลยนะ ที่ชิวตัวใหม่เนี่ย ที่ใส่เข้าไปก็มันสูงกว่าเดิมขึ้นเยอะนะ โดยเฉพาะตรงกลางนะครับที่เห็นแหลมๆนะ ตอนนี้ผมลองวัดดูแล้ว มันจะกันลมได้ถึง ประมาณลมเข้าประมาณช่วงหน้าผากนะครับ เกือบจะข้ามหัวไปแล้วนะครับ ก็ถ้าขับเร็วหน่อยก็ ก้มตัวลงนิดนึงก็ หลบลมได้เลยนะครับ คราวก่อนนี่มีปัญหามากเลยครับตอนที่เกี่ยวกับเรื่องลมเนี่ยนะ ปวดคอเลยนะครับเพราะว่ามันต้านลมตลอดเวลา พอเริ่มขี่ ผ่านไปสักเดินทางผ่านไปสัก5 ชั่วโมงขึ้นไป5-6 ชั่วโมงประมาณนี้ คอนี่ปวดมากเลย แล้วครั้งที่แล้วรถมันติดเยอะนะครับก็เลยใช้เวลาเดินทางนานนะน่าจะประมาณเป็น10 ชั่วโมงนะ จากปกติจริงๆน่าจะประมาณ6-7 ชั่วโมงเท่านั้น ยิ่งนานยิ่งปวดคอมากเลย แต่พอเปลี่ยนชิวตัวนี้มาครับสบายขึ้นเยอะเลย แล้วความเร็วสูงๆหน่อยถ้าเกินจาก120นี่ต้อง ก้มตัวนิดนึงนะครับ ลมข้ามหัวไปเลย เราก็ไม่ต้องต้านลมนะไม่ต้องเกร็งคอต้านลม มันเป็นปัญหาของ naked นะครับต้องทำใจนะ ต้องเจอลมอยู่แล้วนะ ขี่สบายนะในเมืองแต่ออกทางไกลนี่ เจอลม แล้วขับในเมืองนี่มันจะคุมมันจะขี่ง่ายนะสบายนะ ด้วยความเป็น handlebar นั่งหลังตรง มันจะคุมรถง่ายนะ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องก้มตัวมากนะ พอเดินทางไกลเราใช้แบบความเร็วนะวิ่งยาวๆนี่ โหเหนื่อยต้านลมนะ มีสปอร์ตก็จะได้เปรียบขึ้นมาทันที สปอร์ตก็จะเดินทางสบายกว่า แต่ก็มันก็ไม่ใช่ว่าจะ naked ก็จะเดินทางไม่ได้ซะทีเดียวนะ ผมก็แก้ปัญหาด้วยการ เปลี่ยนชิวหน้าใหม่นะ ซึ่งเห็นในกลุ่มบางคนก็มีชิวสูงกว่านี้อีกนะ มีชิวแบบสไตล์ตัววิ่งก็มีนะสูงสูงเลยนะ ปกติผมก็ไม่ค่อย ขับเร็วเท่าไหร่แล้วนะ ได้ใส่ชิวประมาณนี้ก็โอเคแล้ว ถนนเป็นคลื่นมันเขาขูดผิวถนนออก ไม่ได้ขูดหรือว่า ผิวถนนมันเสียไปเอง เป็นรอยลากยาวๆ ช่วงนี้ลงเขาแล้วนะ ถนน เลนซ้ายวิ่งแทบไม่ได้นะครับ เป็นคลื่นนะครับ มีเขาซ่อมแล้วเขาแบบ เอามาป่าให้มัน กลายเป็นเนินนะครับต้องรีบแซงไปก่อนนะครับขอแซงนะครับจะได้วิ่งป่า โอ้ หันไปปรับกระจกแป๊บเดียว ตกใจหันมามอง หน้าปัดเอามันขึ้นไป170แล้วนะ ไม่ได้กาจะเร่งขนาดนั้นแค่จะเร่งแซง เมื่อกี้เฉยๆนะ ลดความเร็วนะ ซ้ายวิ่งแทบไม่ได้ครับ เร่งดึงๆมันเป็นคลื่นเลยนะ ช่วงไหนวิ่งได้ก็โอเคนะก็ ปกติจะไม่ค่อยออกขวาเท่าไหร่เลย ขอตัวแวะปั๊มน้ำมันก่อนนะครับ เติมน้ำมัน ยืดเส้นยืดสายด้วยนะครับ ถือโอกาส ลงยืนบ้างนะครับ 95 ถ้า900ที่ต้องเติม95ขึ้นไปเท่านั้น เติมไม่ใช่95อย่างเดียว91 20ไม่ได้นะครับ ดูน้ำมันเติมได้ แค่ไหน เช็คยางหน่อยนะ มันแข็งดี ก็ดูคร่าวๆนะครับ ดูล้อหน้าหน่อยนึงนะ ก็เดินทางกันต่อนะครับ วันนี้ผมแค่แวะเติมน้ำมันเฉยๆนะครับยังไม่จอดพัก พักบ่อยไม่ได้ครับเดี๋ยวขี้เกียจนะ พอได้นั่งสบายแล้วยืดเส้นยืดสายแล้วขี้เกียจเดินทางต่อนะครับ ไปครับมุ่งหน้าเข้าโคราชนะครับ พูดถึงเดินทางเนี่ยอยากจะแนะนำนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการ เตรียมตัวก่อนเดินทางนะครับ ส่วนตัวนะผมใช้วิธีก็เริ่มต้นด้วยการพักผ่อนนะครับ การนอนต้องนอนให้พอนะครับ วันละ8 ชั่วโมงอย่างน้อย สัก3 วันนะครับคิดว่าเอาสัก3 วันมันก็ได้ หรือ2 วันก็ได้นะครับแต่อย่ามาพักแค่วันเดียวอะไรเงี้ย ยิ่งนอนมากยิ่ง จะยิ่งแบบว่าเพลียนะครับ คือถ้าเราพักผ่อนก่อนหน้าเนี่ยพักผ่อนมาไม่พอ เนี่ยวันพอวันก่อนเดินทางสัก1 วันนอนเต็มที่นอนเยอะอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะครับยิ่งตรงกันข้ามนะยิ่งรู้สึกทำให้ร่างกายมันเพลียนะครับ ผมจะใช้วิธีว่า ก่อนเดินทางล่วงหน้าสัก3 วันนะครับนอนให้ครบวันละ8 ชั่วโมงนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เลย ตามวันนี้ก็ งดเว้นออกกำลังกายด้วยนะครับ ให้ร่างกายได้พักผ่อนก็มีออกเบาๆบ้างนะครับยืดเส้นยืดสาย พอถึงวันเดินทางมันจะได้ไม่เหนื่อยไม่เพลียมากนะ ร่างกายจะได้สดชื่นพร้อมกับการเดินทางนะครับ ใช่ครับมี ก็แนะนำอีกข้อหนึ่งที่การออกกำลังกายเบาๆเนี่ยอย่างเราเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ หรือรถยนต์ก็ได้นะเพราะว่ามันต้องใช้เท้าในการเหยียบคันเร่งอยู่ ผมจะใช้วิธีการฝึกลุกนั่งนะครับวันละสัก30 ครั้งนะครับ แล้วก็ การยืนเขาเรียกอะไรขยิงเท้านะครับ ก็ยืนเอาขาชิดกันแล้วก็เอาเท้าเหยียดเท้าแล้ว อาจจะยืนชิดผนังก็ได้เอามือดันผนังไว้จะได้ไม่ล้มนะครับก็ขยิงปลายเท้าขึ้นนะครับ สัก 20-30 ครั้งนะครับ กระจกนี่เหมือน กระจกมันน็อตมันจะคลายนะครับ พอวิ่งมากๆเนี่ยมันสั่นมัน น็อตมันคลายนะ มันเหมือนจะไม่ค่อย แน่นนะต้องปรับบ่อยๆแล้วเดี๋ยว จอดปั๊มหน้าเดี๋ยวคงต้องเช็คนะครับพกประแจ L มาด้วยนะครับ จากประสบการณ์คราวที่แล้วนะเอาลืมเล่าให้ฟังนะครับเดินทางครั้งที่แล้ว น็อตมันคลายเลยนะครับ ดีนะว่าไม่หลุดหายนะครับห้อย กระจกห้อยเลยนะครับเห็นว่าเป็นตัวน็อตมันยังอยู่ครั้งนี้ก็เลยต้องพกประแจ L มาด้วยนะครับ ครั้งที่แล้วไม่ได้ เตรียมไม่ได้พกเครื่องมือติดตัวมาด้วยเลยนะครับ มีประแจก็ไปจอดเซเว่นซื้อ เทปพันสายไฟนะครับพันไปก่อน คลิปนี้คงต้องลากันเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาเที่ยวขอนแก่นสักหน่อยนะครับ พาไป ขี่รถไป เที่ยวที่ไหนเดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับ มีฝากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ถ้าถูกใจไงช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากคลิปเดินทางเนี่ยครับ ก็มีแผนจะทำ คลิป เกี่ยวกับเรื่องสาระหน่อยนะครับเกี่ยวกับว่าการขับขี่นะครับเทคนิคต่างๆนะครับ ก็ ช่วงนี้ไม่มีอบรมเลยนะ ไม่มีกิจกรรมจากทางคาวาซากิเลยนะครับเงียบมากเลย ก็เลย ไม่ได้มีคลิปอบรมมาให้ดูกัน ช่วงนี้ก็คงจะ ก็เลยตั้งใจว่าจะถ่ายเองนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปสอนเองนะครับ จากที่ไปอบรมมาตัวเองก็จะได้ทบทวนความรู้ด้วยนะครับจะได้ฝึกซ้อมด้วย ในคลิปนี้คงต้องลากันเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.